สวัสดีค่ะ วันนี้บีจะพามาชิมตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นโบโลน่าไก่ผสมเนื้อนะคะ อันนี้เขาเลือกแบบรสพริกสดมา ยี่ห้อ BKP นะคะ นี้ราคา 39 บาท ซื้อมาจากที่เซเว่นอีกแล้ว 39 บาท น้ำหนัก 75 กรัมนะคะ ก็จะมีประมาณ มี 6 แผ่น จะน้อยกว่าโบโลน่าธรรมดาซองสีแดงๆนะ คนละยี่ห้อกันด้วย ซึ่งมีส่วนประกอบก็คือเนื้อไก่ 45% เนื้อวัว 25% น้ำ 10% เครื่องปรุงรส 8% พริกสด 3% นะคะ เขาบอกว่า only at 7 ไม่รู้จริงหรือหลอก อันนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อันนี้จำเป็นต้องอุ่นไหมอะ ปกติบีจะกินโบโลน่าแบบเย็นๆอะ แบบไม่อุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะ บอกเลยยังมีสัญลักษณ์ฮาลาลด้วย อิสลามทานได้นะคะ เดี๋ยวลองกลิ่นก็หอมอยู่ หอมอะไรก็ไม่รู้ มีกลิ่นพริกสดผสมเข้ามามันก็จะเหมือนแหนมหน่อยๆ กลิ่นเนื้อไม่ค่อยออกเลยอะ กลิ่นเหมือนโบโลน่าปกติ เดี๋ยวชิมด้านที่ไม่มีพริกก่อน มีรสชาติเนื้อนิดหนึ่ง นิดนึงจริงๆอ่ะ สำหรับคนที่กินได้ทั้งสองแบบอาจจะแยกไม่ค่อยออกนะ แต่ถ้าใครที่ไม่กินเนื้อแล้วมาลองกินอันเนี้ย อาจจะแยกออก เพราะว่ามันจะมีเนื้อนิดนึง ก็ 39 บาท ก็ให้ราคาค่าเนื้อเขาไปนะคะ ใคร <laughs> บอกไม่ถูกเลย สำหรับอิสลามที่อยากทานโบโลน่าที่มีเนื้อผสมไก่ด้วย ก็หาทานกันได้นะคะ ส่วนสำหรับเราที่สามารถกินหมูได้ก็ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะลองชิมแบบที่มีเนื้อแต่สำหรับตัวบิ๊ทว่ามันก็ เหมือนกัน ถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อที่ความคุ้มค่าความอิ่มนะ ซื้อแบบปกติ มันจะได้ปริมาณมากกว่าแล้วก็รสชาติก็ถือว่าไม่ต่างกันนะ ได้ความอิ่มด้วย ก็อร่อยเหมือนกันแต่ใครที่อยากได้รสชาติของความเป็นเนื้อก็ลองตัวนี้นะคะอันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่น ราคา 39 บาทแต่ตอนบิ๊ไปซื้อมันลดเหลือ 36 บาทลดต้อง 3 บาทแน่ อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้นะคะชิมแผ่นเดียวเพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือต้อง ค่อยๆกิน เพราะว่ามันแพงมันรู้สึกเสียดายเราต้องค่อยๆลิ้มรสชาติของมันหรืออาจจะเอาไปใส่มาม่า <laughs> จะได้อิ่มแล้วครั้งหน้าบีจะพามาชิมอะไรอย่าลืมกดติดตามเอาไว้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย